สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับทีม KFC Talon นะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ KTN Game Show ตอน One Hand Challenge Presented by KFC Original Tender นี่เราจะมาเล่นกัน 2 เกมนะครับผมก็เดี๋ยวเราเมื่อการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมแรกกันเลยดีกว่านะครับผมกติกาของเกมแรกนะครับ ชื่อเกมว่ายิ้มให้กับฉันหน่อย เพราะความกรอบอร่อย มันฉุดไม่อยู่ เอาละครับกติกานะครับผมนะครับตอนนี้นะครับเราได้แบ่งทีมเรียบร้อยนะครับ ระหว่าง Red Team กับ Blue Team นะครับก็เป็นฝั่งละ3คนนะครับเราจะให้3คนนี้นะครับ ส่งตัวแทนมา1คนทั้ง2คนนะครับ มาจ้องหน้ากัน แต่ว่าใครขำก่อนเนี่ยจะเป็นทีมที่แพ้ไปนะครับ แต่ว่าถ้าจ้องตากันเฉยๆเนี่ยมันจะธรรมดาไปนะครับสำหรับทีม KFC Talon ของเรานะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับผู้สนับสนุนเรานะครับเป็นไก่ KFC Original Tender นะครับเราจะให้นักแข่งทุกคนเนี่ยถือไก่ไปด้วยแล้วก็จ้องหน้ากันเป็นไก่เนื้อล้วนนะครับที่สามารถกินมือเดียวได้ เดี๋ยวแต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่านักแข่งหายไปคนหนึ่งนะครับNTC น่าจะติดงานสัมภาษณ์อยู่นะครับตอนนี้นะครับแล้วทางทีมงานก็บอกผมไปเรียบร้อยแล้วด้วยว่าให้ผมเนี่ยสวมวิญญาณเป็น NTC แทน เอาล่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะลงแข่งแทน NTC เองนะครับก็ต้องขอฝากตัวพี่ๆน้องๆKFC Talon ด้วยนะครับมาเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมเลยดีกว่า ไปฮะ
ไปฮะ
เอาละครับคู่แรกของเรานะครับ Red Team ครับส่ง Difoxn ลงมาก่อนครับนี่สายตาของเขานะครับเหมือนจะมีเล่นสไนนะครับ Blue Team ครับเป็นน้องหมูพี น่าจะพร้อมแล้วนะครับเตรียมตัวฮะ ต้องจ้องตากันนะอย่าหลบสายตากันนะครับผมเพราะว่าเขาบอกว่าสายตานั้นมันหลอกกันไม่ได้นะครับเตรียมตัวนะเปิดหน้ามา3 2 1เปิดฉากครับ ห้ามพูดนะครับ เริ่มกินไก่ครับ
เอาใครกินหมดก่อนชนะนะครับเอาละครับซัดกันไปแล้วครับตอนนี้ครับมีการเติมซอสนะครับเพื่อความลื่นไหลนะครับของไก่ Original Tender
นะครับนี่มีป้อนกันด้วยอันนี้เขาเรียกว่าการรักไก่นะครับ
เอาละครับทั้งสองคนนี้ต้องห้ามคุยกันนะครับ ก็ยังจ้องตากันอยู่นะครับส่งสายตา
ถ้าเราตัดสินใจด้วยการหัวเราะไม่ได้นะครับเราจะตัดสินใจด้วยการกินไก่จนหมดชิ้นนะครับนี่ครับมีก็กินไม่ไหวนะครับมากินด้วยครับ
ไม่เอาฮะพี่เอ็นบอกไก่คิดในใจไก่กูยังไม่หมดเลยฮะส่งเข้าไปทำไม
เดี๋ยวตุบตับตุบตับนะครับเริ่มเล่นเกมฮะเริ่มตึงใส่แล้วครับ
ไปกินครับ หยอดซอสให้กันด้วย
นะครับผมน้ำใจนักกีฬาฮะโอ้หมูพีซัดเข้าไปแล้วนะมีฟอกเอ็นยังเคี้ยวอยู่เลย
มีการจะกินให้มันด้วยนี่เป็นไงน้ำใจนักกีฬาครับ
นิ่งๆครับ เคี้ยวไม่หมดนะครับ ไม่มีใครหลุดขำเลยเหรอเฮ้ย น้องพีหมดหรือยังครับ น่าจะได้ผู้ชนะแล้วนะครับในเกมแรกของเรา ก็เป็นน้องหมูพีนะครับที่กินไก่ Original Tender หมดก่อน Difoxn นะ
เอา ไปแล้วไอ้มันโบกมือเนี่ย
เดี๋ยวเราไปเริ่มคู่ต่อไปกันเลยครับ เอาละครับทุกคนเข้าสู่คู่ที่2นะครับซึ่งเป็นผมเองนะครับ Blue Team ครับแล้วก็ Red Team นะครับเป็นกัปตันทีมของเราครับพี่ Tony ครับนี่พี่ Tony พี่เตรียมใจไว้เลยผมบอกเลยว่าเกมนี้ผมมาเกมไว
จัดไป
3 2 1 ไป เริ่มกินไก่กินไก่ได้
โอ้ยน้อยเกิน
ปิดเกมไป
โอ้
เนี่ยคุณปอไหนเขาเล่นลิ้นเก่งกันเนี่ย คนนี้เล่นลิ้นรัวๆเลย
เอาละครับก็คู่ที่2นะครับก็ผู้ชนะนะครับก็ผมเองครับนะขึ้นไปนะครับอาจจะเราไปดูคู่ต่อไปครับคู่ที่3ครับระหว่าง Ipodpro กับน้องเต้ Erez นะครับไปกันเอาละครับและคู่ที่3นะครับนี่ Blue Team ครับส่งน้องเต้ Erez มานะครับ หันมากล้องหน่อยครับ ใครเขาไปปลุกมาหรือเปล่าครับเนี่ยดูจากทรงผมแล้วนะครับน่าจะเพิ่งตื่น Red Team ครับเป็น Ipodpro ครับ จากคู่ที่แล้วนะครับน่าจะมีประสบการณ์กันนะครับสองคนนี้นะครับหวังว่าจะไม่ทำให้เพื่อนในทีมผิดหวังนะครับ Ipodpro นะครับเราต้องการ1คะแนนนะครับเพื่อจะได้สูสีนะครับ
แพ้เลย
ทั้งคู่เตรียมตัวครับทั้งสองคน3 2 1เปิดฉากครับ เริ่มกินครับ ไม่เอาแล้วครับขัดกันอย่างเดียวแล้วไม่เอาแล้ว ได้นะครับได้หมดครับดูจากคู่ที่แล้วนะครับ
ว่าคู่นี้มันมาแข่ง
มองหน้าไว้มองหน้าไว้ตบตากินข้าวไหมหิวไหมหิวไหม
นะครับก็เป็น one hand challenge นะครับกินไก่ด้วยมือเดียวนะครับ
Ipodpro นี่ตุยตุยตุยอย่างเดียวเลย
อาจจะแข่งกินเร็วแบบบอสโปไม่มีทางชนะเราบอกเลย
นี่ครับ
เกี่ยวให้หมดด้วยเกี่ยวให้หมดด้วย
ต้องเกี่ยวให้หมด
น้องเต้ครับเปิดอันตีครับจากทีเดียวหมดเลยฮะเปิดอันตีครับครึ่งหลอด ใครไก่หมดปากแล้วชูมือนะชูมือก่อนนะครับผม
อะไรเนี่ย
ขอให้ยกมือขึ้น
ใครมั่นใจนะใครมั่นใจว่าไก่หมดแล้วนะครับชูมือ
เหลือแค่ตรงนี้
เอาละครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมแรกนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลคะแนนกันนะครับ
ตัวแจกแต้ม
ตอนนี้ก็ Red Team นะครับ Ipodpro นะครับ ทำให้เพื่อนนะครับได้ไป 1 คะแนนนะครับ ซึ่งสูสีนะครับ Blue Team ได้ไป 2 คะแนนนะครับนะสำหรับเกมอะไรของคุณเนี่ย คุณจูนผมนี้ผมมีอารมณ์นะ เมื่อกี้เพิ่งแบบพี่โน่ไปนะครับผมเดี๋ยวเจอกันเกมหน้าครับผมจะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน มาแล้วครับทุกคนนะครับกับเกมที่2เราครับชื่อเกมว่ารักข้างเดียวอาจปวดใจ One Hand Challenge ไงสุขใจอร่อยจังว้าว กติกาในเกมนี้นะครับผมเราเนี่ยจะจับฉลากนะครับมี challenge ให้ทุกคนทำอยู่4 challenge นะครับสำหรับ4 challenge นี้นะครับเมื่อใครหยิบขึ้นมานะครับแต่ละเลขนะครับก็จะมี challenge ให้ทุกคนทำแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปหยิบไข่กันนะครับผมจะบอกอะไรให้นะครับผมรอดแล้วครับผมทุกคนเพราะว่า NTC เขากลับมาแล้วครับนี่
ทำได้
ครับ
โอ้โหที่ซาวเหรอซาว ทีมงานไม่ต้องใส่ซาวเมื่อกี้ใส่ใช้ซาว Difoxn ได้นะครับ
ผมก็ต้องขอกลับไปทำหน้าที่พิธีกรแบบเต็ม 100% นะครับผม
ไม่คุณเล่นต่อ
ไม่ผมไม่เล่นแล้ว
ผมพิธีกร
คุณผมมาแทนคุณแค่แป๊บเดียวคุณกลับมาแล้ว ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วย
อะไรเนี่ย
นะครับผม
NTC เขากลับมาแล้วนะครับก็จะอยู่ใน Blue Team คุณอยู่ทีมอะไร
Blue ไง
โอเค นึกว่าลืมแล้วนะครับ ให้เป็น Red Team ก่อนดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้เขาโดนนำอยู่อาจจะได้ทำคะแนนก่อนนะครับRed Team จะส่งใครมาครับ
ตัวแบก
เฮ้ย
แอคเลย
ได้แต้มแล้วก็เอาหน่อยเอาสักแต้มหน่อย
ไม่เท่าไรหรอก
ไม่ค่อยชอบเล่นนี้เลยว่ะคุณ
ให้ผมอ่านไหมคุณจะเปลี่ยนไหมผมให้คุณคิดคุณจะเปลี่ยนไหมเอาละครับก็นี่นะครับคือที่ Ipodpro จับมานะครับเป็นเลข2นะครับสำหรับ challenge ที่2นะครับเลือกใครก็ได้1คนแล้วเล่นมุก1มุกให้ขำครับเลือกอะไรครับ
ใครดีวะเอาหมูพีก็ได้
ไอพี่อย่าทำให้ผิดหวัง
ไม้มันหัวเราะแล้ว แค่ผมเริ่มมันก็หัวเราะแล้วไง
ตัวนี้ตลก
Ipodpro เลือกหมูพีมานะครับให้เวลาน้องเตรียมตัวสักแป๊บหนึ่งครับเรื่องเล่าอะไรก็ได้คือแบบเล่ามาแล้วต้องขำ
ไม่ขำ
ไม่ขำ
เราก็ชนะไงไม่ขำเขาก็ไม่ได้อะไรไง
เขาเซ็ตกันแล้วเขาเซ็ตกันแล้วนะครับสองคนนี้ครับกัปตันทีมครับ Tony เดี๋ยวเราจะเพื่อความเข้าใจนะครับถ้า Ipodpro เล่นมุกนี้
จริงจังเลยมันด้วย
แล้วทางหมูพี ถ้าว่าน้องพีขำนะครับก็เท่ากับว่า Ipodpro ได้คะแนน
อะไร ทำอะไรทำอะไร
ไอ้ต้องเล่นเลยวะ
3 2 1 เริ่มฮะ
อาจจะกี้อยู่แค่ ไม่รอด
ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยมึงต้องพูดผิดของไอ้เต้ดิ
อันไหนวะไอ้เต้พูดเหรอ
ไอ้จะขยู้ไอ้เหี้ย
อาจจะกี้อยู่ ไปไม่รอดเล่นมุกไม่เป็นโห
โอ้ ก็ที่สองนะครับหมูไม่ขำนะครับเดี๋ยวเราไปดูมุกที่ถูกกันนะพี่โน่มุกนี้ต้องเล่นไงครับ
อย่าเลยพอเลย เราจะขยู้ยีไอ้จะขยู้ยีไอ้จะขยี้อยู่นี่เป็นไง
เราจะไปดูต้นฉบับเขาพูดว่ายังไงคุณพูด
มุกผวนเนี่ย
ไอ้จะอะไร
ว่าไงครับน้องเต้ฮะตอนนั้น
ผมพูดว่าจะ happy หรือลิกกี้อาจจะขยี้อยู่ให้แหละ
แต่ไอ้มึงพูดว่าไอ้จะขยู้
ตอนนั้นพูดผิด
ไอ้จะขยู้ยีแค่ไอ้จะขยี้อยู่นี่ไง
ไปก็เป็น blue team ส่งมาหนึ่งคนเพื่อจับ
ให้มึงคุย
ฉลากฮะว่าจะได้
จับไข่พอดีเลย
เป็นน้องเต้เรสนะครับ
ที่เรามีกี่คน
ไป
ไม่ทีเรามีกี่คนเนี่ย
เลขสี่ฮะ นี่เลยครับผมเล่นมุกหนึ่งมุก
เอาอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอไม่ใช่คนละอัน
เอาอีกแล้วนะ
นี่นะครับจำข้อความแล้วพูดภายใน5วินาทีครับเดี๋ยวเราจะมีข้อความให้น้องเต้นะครับจำนะครับแล้วก็พูดประโยคนั้นภายใน
โอ้ ประโยคพี่โน่ไปเนี่ย
5วินาทีฮะ
ทำไมของ
การพูดของเขาชัดถ้อยชัดคำอยู่แล้วตั้งแต่ไอ้ขยุ่มขยี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะยากหรือง่ายนะครับเอาละ
แต่ไม่รู้ว่ายาวแค่ไหน
เวลาพูดหรือเวลาจำ
ครับผมสำหรับประโยคในมือของผมนะครับ
เวลาจ
เวลาจำ5 วิไม่ใช่เหรอ
น้องเต้จะต้องจำ แค่5วินะแล้วก็พูดให้ครบ
เราต้องได้หรอ
ต้อง 100% เลยเหรอ
ต้อง 100% ครับอ่านเสียงดังๆครับให้คนดูได้ดูฮะ
มึงก็ต้องพูดให้ได้ โคตรยาก
ไปครับ
Original Tender ไก่ทอดเนื้อล้วนสูตรผู้พันซอสพิเศษกินลมควันแสนอร่อยกินมือเดียวคู่กับกิจกรรมแสน enjoy เดี๋ยวโมลคอย2ชิ้น45 บาทไปซื้อกัน
เฮ้ย
โคตรยาว
เดี๋ยวเราไปแพนกล้องที่น้องเต้กันนะครับกับประโยคเมื่อสักครู่นะครับคุณพร้อมแล้วคุณพร้อม
ำใจ
ยัง
ผมเห็นว่าคุณพร้อมแล้วคุณพร้อมแล้ว
ไม่ผมยังไม่จำเลยเมื่อกี้คุณมั่วไง
5 วิเขาจำแล้ว พร้อมจับ
ขอใหม่ได้ไหมขอใหม่ได้ไหม
เขาไม่ได้แล้วครับผม
ขออีกรอบนึง
ไม่ได้ครับผิดกติกาครับ อันนี้
5 วินะ5 วินะ
ผมขอดูเองนะ
อะไร
อ่ะ นะครับ ชักครับ
นะครับเรียบร้อยครับโอ้โหซึมซับ
ไอ้เหี้ยมันรู้สึก
หน้ามันหลอน
คุณรู้สึกมั่นใจกว่าเมื่อกี้ไหมเนี่ย
ไม่เลย
หน้าเจ๊งเหรอ กำลังซึมซับ
เมื่อคุณพร้อมแล้วพร้อมแล้วครับมองกล้องครับ3 2 1ไปครับ
Original Tender ไก่ทอดเนื้อล้วนสูตรผู้พัน พร้อมกับ ซอส
เพราะอะไร
พริกลมควัน
โอ้โหใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับที่น้องจะจำได้นะครับก็สำหรับนี้ครับ blue team ไม่ได้คะแนนครับ
ผมจำแค่ keyword ได้แต่ผมแบบจำแบบทั้งยวงไม่ได้เลย
ลองอ่านให้ครบอ่ะ
Original Tender ไก่ทอดเนื้อล้วนสูตรผู้พันเอ๊ะนี่ถูกไหม
ถูกมาถูกแล้วตาม
ถูกไง เนี่ยซอสพิเศษกลิ่นลมควันแสนอร่อยกินมือเดียวคู่กับ กิจกรรมแสน enjoy อย่ามัวรอคอย2ชิ้น45 บาทไปซื้อกัน
คุณก็ท่องได้คุณก็ท่องได้อ่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่5 วิเมื่อกี้ไม่ใช่5 วิ
อันนี้มันอ่านหรือเปล่า
แค่ผมพูดจบประโยคก็10 วิ
ที่อย่างเงี้ยคุณพูดได้นั่นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันต่อเลยดีกว่าครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับยังเหลืออีก2
อ่อนกันดีวะ
challenge นะครับ Red Team จะส่งใครครับตอนนี้เหลือ Difoxn กับพี่ Tony ฮะเอาละครับตอนนี้นะครับก็ยังเหลือ challenge ที่1กับ challenge ที่3นะครับตอนนี้ก็จะเป็นทีมของ Red Team มากนะครับก็จะสลับกันนะครับไปครับพี่โน่
ยากเหลือเกิน
ฮันแน
อุ้ยเลขลงท้ายวันเกิดกูด้วย
่
เลข 3นะครับผมเตรียมใจนะครับพี่โน่เลือกเพื่อนมา1คนช่วยกันจำท่าโพส15
ถูก
วิแล้วทำตามท่าโพสนั้นครับทั้ง2คนนะครับจะมีเวลาจำท่าโพสนี้
15 วิ
15 วินาทีนะครับ
โอเค
ต้องโพสให้ใกล้เคียงที่สุดนะและทางทีมงานจะเป็นคนตัดสินใจนะว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับเอาละครับ
แล้วโพสตรงไหนเนี่ย ใครเป็นคนโพสอ่ะสองคนไง ไม่
พี่โน่
ไม่ได้ยาก
เออ
อะไรนะครับ
เรื่องนี้มันไม่ได้ยาก
ไม่ได้ยาก
1 2 3ไปครับ จำนะครับ
ตรงไหน
กูเป็นปิกาจูนะ
ซึมซับ อ่ะหมดเวลาครับผมครบแล้ว 15 วินาทีครับ
8 วิ มาแล้วไก่อ่ะ มันต้องมีไก่ไม่ใช่เหรอ
ต้องมีไก่ครับต้องหา
มึงจำได้ไหมเนี่ย
เอา
เอา
ภาพเป็นไง
ได้กันเอาเองครับ
ไก่มือซ้ายหรือมือขวา
เอาต้องหาเอง
เอาแล้วตอนนี้ต้องเตรียมตัวแล้วนะทั้งสองคน
ไม่แล้วประเด็นคือภาพมันกลับด้วยนี่
เตรียมท่าโพสดีๆนะครับ
มันคือไก่นั่นเหรอ
ดีนะอันนี้มั่นใจหรือยังครับท่านี้3
เดี๋ยวดูดิดูดิ
2 1 acting ครับ
ผิดครับ เฮ้ยอะไรวะ เป็นไก่ Original Tender ครับ
เห็นไหม บอกแล้วว่าไก่
ไม่ได้ยาก ไม่เหมือนวิงแซบเลย
โอ้ย ถ่ายไก่เทนเดอร์มึงอย่าไปแซ่
ไอ้นี่มันมั่นใจอะไรวะ
มันมั่นใจวิ่งแล้วมาก
ก็สำหรับเกมนี้
กูถามเขา แล้วว่าไก่นั้นเหรอ
Red Team ก็ ไม่ได้คะแนนเหมือนกันครับเอาละครับผมก็ผ่านไปถึง3 challenge นะครับทั้ง Red Team แล้วก็
ไอ้เหี้ย 15 วิเราใช้ไม่คุ้มเลยว่ะ
Blue Team ก็ยังเก็บเกี่ยวคะแนนไปกันไม่ได้เลยแม้แต่คะแนนเดียวนะครับ
กูจำท่าอย่างเดียว
ตอนนี้ก็จะเป็นของ
โคตรยาก
Blue Team ที่จะต้องทำคะแนนและ
เฮ้ยมา
นี่คุณยังนำอยู่คะแนนหนึ่งนะทีม
เองเพิ่งมา
Blue Team นะคุณยังนำนะ
เราจะแพ้เหรอ
เราจะส่งเป็น NTC นะครับผมจะเขย่าไข่นะครับ
มีอยู่อันเดียว
เหลืออยู่อันเดียวเหลืออยู่อันเดียว
โอเค
ไก่ในนี้
คุณไม่ต้องจับหรอกคุณก็รู้ว่ามันไปไหนมี challenge ไหนไปมั่งคุณตั้งใจเปล่าคุณตั้งใจหรือเปล่า
หนึ่งไง สามเหลือหนึ่งแล้ว
ตั้งใจเหลือ challenge อะไรมั่งเมื่อกี้
แล้ว ที่หนึ่ง
นะครับก็เหลือ challenge ที่1นะครับผม ก็สำหรับ challenge ที่1 นะครับผมจำภาพ10
ภาวนาดีกว่าเหี้ย
วิแล้วทำตาม pose ที่ได้รับครับเหมือนกันเมื่อกี้เลยแต่คุณโพสคนเดียว
แต่มึงคนเดียวเหลือ5 วิพอเหลือ5 วิพอ10 วิเยอะไป
เฮ้ย เฮ้ยไม่ทำตามกติกาไม่ทำตามกติกา
เฮ้ยไม่รู้
ฟิวครับฟิว
กรรมการใหญ่นี่บอสใหญ่ครับ
เจมไม่อยากให้ผมได้คะแนนดูโอ้โห
นี่ปรับไปไหนวะ5 วิเหรอ
นาไปโชว์หน่อย5 วิก็ไหว
เอาละครับอ่ะเพื่อความเข้มข้นของเกมนะครับเมื่อกี้ทางทีมงานแอบกระซิบมาบอกว่าให้ NTC จำแค่ 5 วิแล้วโพสตามครับนะคุณรอมองนะครับผม
ดูไก่ดีๆดูไก่ดี
1 2 3 จำ1 2 3 4 5หมดเวลาครับเมื่อกี้คุณเห็นอะไรมั่งคุณเห็น
อะไรอะไร
ปิกาจูตัวนี้
อะไรมั่ง
ฮะปิกาจูมีไก่มีไก่
มันเท่เลยว่ะ
ไก่อะไรไก่อะไร
มีไก่ ไก่มาครับ
ไก่อะไรไก่อะไร
ไก่ไหนเนี่ยเฮ้ย
ไก่อะไรไก่อะไร
ไอ้อยู่ไม่ถูกนะ
เทนเดอร์ดิวะ
ยืนตรงกลางนะครับยืนตรงกลางสี่
เฮ้ย
ไก่กูหาให้
ได้เป็นยังไงครับ
เอาจับมือ
เอามือก่อนมือก่อน
พี่มือเบาอย่ามือเบา
ไงวะ
ใช่เหรอวะ นะเฮ้ยตั้งขอสักแต้มหน่อย
เยี่ยมจำยากเหรอวะ
พร้อมนะพร้อมคุณพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ยัง
เอายังครับ
ว่าไงวะ
ให้สัญญาณนะครับ
เอ้านี่
พร้อมแล้วให้สัญญาณนะครับ3 2 1โพสท่าครับ
ขอดูรูปหน่อยปอ
ถูกไหมครับทีมงานว่าไงครับ
สับแขนครับผม
สับแขน
เออ
โอ้ ไม่ต้องเอาแต้มแล้ววันนี้
แต่มันได้ยากจังวะ
ก็บอกอยู่ว่าเกมนี้แต้มมันเอายาก
challenge ที่1ในเกมที่2นะครับก็ blue team ก็ยัง
ตัวไหนเอาไก่ไปด้วย
ไม่ได้คะแนนนะครับสรุปคะแนนนะครับในเกมที่2นะครับสำหรับเกมรักเขาแค่ข้างเดียวอาจปวดใจ One Hand Challenge ไงสุขใจอร่อยจังนะครับ Red Team และ Blue Team ไม่ได้แม้แต่คะแนนเดียวฮะ
พวกไก่
โอ้โหอย่างนี้จะตัดสินกันยังไงเนี่ย
ก็เกมแรกมัน2 แต้มเรา 1 แต้ม
ไม่ Red Team อาจอยากแก้ตัวไหมครับเพราะว่าเมื่อกี้มีพายกระซิบมาอีกแล้วครับ
ได้นะได้นะ
กระซิบมานะครับเพราะว่าเกมที่
ได้นะ
2.5 ครับผมมีกติกาพิเศษแล้วสำหรับเกมนี้อันนี้ไม่ได้ผมไม่ได้เข้าข้าง Red Team นะแต่ว่าถ้าเกมนี้ใครชนะได้2คะแนนนะครับ
เอาที่ผ่านมาไม่ได้
โอ้ ย
ก็เท่ากับว่า
ค่อยมีแรงหน่อยเว้ย
Blue Team ตอนนี้นะครับ2คะแนนจากเกมแรกนะครับและ Red Team ได้ไปคะแนนเดียวนะครับแต่ว่าถ้า Red Team ชนะในเกมนี้ก็จะเป็น 3-2 เขามีสิทธิ์ชนะนะครับกลับมาพลิกได้นะครับ
ขอเสียงหน่อย
Reverse ครับ reverse
ก็สำหรับเกมที่ 2.5 ของเรานะครับเกมนี้นะครับทั้ง2ทีมจะต้องแข่งพร้อมกันนะครับโดยส่งตัวแทนมา2คนเอาละครับสำหรับผลแพ้ชนะในเกมนี้นะครับเราจะตัดสินกันที่
หยิบไก่มาผิดที่นี่
ใครกินไก่หมดก่อนนะครับ2คนคนหนึ่งเป็นนายแบบกินไก่อีกคนหนึ่งปิดตาป้อนไก่เพื่อนและอีกหนึ่งคนที่ไม่มีส่วนร่วมนะครับผมจะให้เป็นคนราดซอสให้กับทีมตรงข้ามนะว่าอยากได้ซอสเยอะขนาดไหนนะครับ
ไอ้เรายังไม่ได้กินไก่ กินไหววะ
เอาละครับเดี๋ยวให้ blue team ก่อนครับที่จะกินไก่กับป้อนไก่เป็นใครครับน้องหมูพีป้อนนะครับ
คนลากซอสก็คือ
Ntnz เป็นคนกินไก่ครับแล้วก็จะเป็นน้องเต้นะครับที่
กิน
ตัวปั่นป่วน
จะเป็นคน ราดซอสให้กับฝั่งตรงข้ามส่วน red team ครับใครครับเราเห็นจาก
ตัวกินเจอ
ประสบการณ์นะ
ประสบการณ์การกินจากเกมแรกมาแล้ว
เพื่อนเรียกเขาว่าเครื่องบดไก่ครับ
เครื่องบดไก่
เครื่องบนไก่
บนไก่อะ
และก็จะเป็นพี่โน่นะครับที่เป็นคนราดซอสให้กับทีมกับ blue team นะครับเดี๋ยวเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมที่ 2.5 กัน เอาละครับก็เกมที่ 2.5 ของเรานะครับตามกฎกติกาที่บอกไว้เมื่อสักครู่นะครับตอนนี้ก็จะเป็น คน red team นะครับก็จะเป็น Ipodpro นะครับที่เป็นคนกินไก่นะครับแล้วก็เป็น Difoxn นะครับเป็นคนป้อนไก่นะครับและ blue team Ntnz ครับนี่คนกินไก่ของเราและคนที่ป้อนไก่ครับ นี่น้องหมูพีครับมองกล้องครับมองกล้อง มองกล้องครับน้องพีโอเคครับ
ดีครับ
แค่นี้พอ
ตลกดีตลกดี
แล้วก็จะเป็นพี่ Tony นะครับกับน้องเต้เรนะครับที่จะเป็นคนราดซอสให้กับทีมฝั่งตรงข้ามนะครับและสำหรับซอส smoke chili นะครับตอนนี้ก็จะเป็นขึ้นอยู่กับความรักของแต่ละคนแล้วว่าอยากจะราดเยอะหรือว่าราดน้อยนะครับเดี๋ยวไปดูซอสที่พี่โน่ให้กับทีม blue team ครับ
นี่ครับปากเห็นไหมครับ
ครับ
ผมนี่ราดอย่างสวยงาม
ไก่ไหน
ไก่ Original Tender นะครับผมนี่ครับราดซอส smoke chili ฮะ
ไก่ไหนอะ ใจเย็น
งามๆเลยครับ
ตัวนี้มันใส่เยอะเลยวะ
แบบงามๆเลยของผมงาม
และไปดูที่ของน้องเต้ Erez นะครับที่จะยื่นให้กับ
แค่นี้พอแค่นี้ พอผมบอกเลยแค่นี้พอ
red team นะครับ โอ้โห ต่างไม่เหมือนกันนะครับกลยุทธ์แต่ละทีมนะครับอีกคนหนึ่งซอสน้อย
อ๋อกูรู้แล้วของไอเต้
คนหนึ่งซอสเยอะนะครับเดี๋ยวเรายื่นไก่
ของกูก็นี่ไง
ให้สองฝั่ง ทีมตรงข้ามนะครับ
กูก็นี่ไง เอาได้ยังให้ได้ยัง
ให้ก่อนครับถือไว้นะได้แล้วถือไว้ก่อนนะครับได้แล้วถือไว้ก่อนนะ
เฮ้ยเอาเดี๋ยวนี่มาเหรอ เฮ้ยแบมือแบมือ
ได้แล้วถือไว้ก่อนนะครับกำไว้แน่นไก่ตกนะไก่ตกต้องหยิบมาป้อนเพื่อนต่อ
ไอ้เหี้ยเลิก
เอออย่าจับมันเพิ่ม
พร้อมไหมครับ
ไอพี่มึงไปยืนข้างๆเลยดิเฮ้ย
แล้วก็
หัน
เดี๋ยวเราจะเพิ่มเดี๋ยวเราจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับก็คือทั้งสองคนนะครับจะไม่มีสิทธิ์พูดนะครับถ้าคนที่เป็น
ข้างหน่อยเปล่า
เราต้องอยู่ตรงนี้อย่างเดียวไหมวะ
คนกินไก่นะครับจะไม่มีสิทธิ์พูดนะครับว่าจะต้องป้อนตรงไหนนะครับแต่คนที่จะ
อันนี้เราพูดไม่ได้ใช่ไหม
อันนี้ไม่พอด้วยนะ
เป็นคนพูดคือ พี่ Tony นะครับกับน้องเต้ Erez นะครับที่จะคอย
เฮ้ย
แล้วก็จะมีคนคอยบังคับทิศทางนะครับเป็นน้องเต้เรสกับพี่ Tony นะครับแต่เราจะมาดูกันนะครับว่า
มึงฟังดีๆมึงฟังดีๆ
เขาจะพูดปั่นฝั่งตรงข้ามหรือว่าจะปั่นฝั่งตัวเองนะฮะ
ไปพี่โอมซ้าย
ทั้ง4คนพร้อมไหมครับ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
เตะเกี่ยว
เราไม่เกี่ยว
3 2 1เริ่มป้อนครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเข้านะนิ่งนิ่งนิ่ง
ไอ้เหี้ยไม่ต้องสั่งการเฮ้ยสวยสวยไอ้พี่
นั่นแหละอยู่นิ่งๆอม
นั่นแหละนั่นแหละ
อยู่นิ่งนิ่ง
เฮ้ยตกตก
ไก่ตก
เอา
ตก
ต้องหยิบไก่มากินต้องหยิบไก่มากินนะ
ไก่ตกกูไม่เกี่ยวเฮ้ยมันทำไก่ตก
ตกตกนี่เป็นไงครับ
ก็หยิบไง
ให้ครับน้องหยิบมาหยิบให้น้องพีหน่อยครับหยิบ กินกันแล้ว
เคี้ยวไปบอลเคี้ยวไปบอลเคี้ยวอยู่
นาไหว
เดี๋ยว
ไม่เลิกหรอก
เฮ้ยขึ้นหน่อยไอพีขึ้นหน่อยเฮ้ย
รอกัน
ไปเรื่อย
ลงหน่อยพี่ลงหน่อย
นั่นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเออตรงนั้นแหละพอเออ
โอ้ยยัดเข้าไปยัดเข้าไปพี่
เออใจเย็นก่อนไอพีใจเย็นก่อน
เขาเอา วิญญาณมาหรือเปล่าครับ Difoxn นะ
stand by stand by stand by รอเคี้ยวรอเคี้ยว
ไปเรื่อยๆครับ
ไอพีตรงเมื่อกี้ที่เดิมที่เดิมเฮ้ยตรงนั้นอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ดึงเข้ามาหน่อยโอม
ไปครับไปเรื่อยครับไปเรื่อยครับ
รอ
ดึงเข้ามาหน่อยโอม
รอเคี้ยวเสร็จก่อนรอเคี้ยวเสร็จก่อน
วนเข้าไปเรื่อยๆครับ
เฮ้ยพี่โอมเอามือออกหน่อยพี่โอมเฮ้ยเอามือออกหน่อย
Ipodpro ครับไม่ พูดกับใครนะ
เออตรงนั้นแหละ
ยัดเข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไปไอพียัดเข้าไปพี่นั่นแหละไอ้นอน
เฮ้ยไม่อาปากทีวะ เออ
นอนมันอร่อยแล้ว
พี่โอมอาปากอาปาก
แล้วอ่ะ
ยัดเข้าไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยกินหมดเลยเหรอ
เอาว่ะเครื่องบดไก่กูมาแล้วเครื่องบดไก่
เขาทำอะไรครับ
เครื่องบดไก่กูมาแล้วครับนี่
เอาใครมั่นใจว่าหมดแล้วชูมือนะครับ
แต่ไม่เครื่องบด
เฮ้ยไอพีหมดแล้วไอพีหมดแล้ว
เครื่องบดไก่ผมมายังเซียน
ครับ ระหว่าง NTC กับ Ipodpro นะใครคิดว่าเคี้ยว
มาเร็ว
เร็วบอส
ไก่หมดแล้วยกมือนะครับอ้าปากโชว์นะครับ
อาปาก
เอา
เครื่องบดไก่เนี่ย
เรียบ
เขายัดคนเขายัดทีหลังอีกนะเอาละครับเราก็มาสรุปผลคะแนนนะครับสำหรับ 3 เกมที่ผ่านมานะครับก็เป็นทาง Red Team นะครับที่พลิกชนะกลับไปฮะ เย้ คุณดีใจให้กับทีมฝั่งตรงข้ามไหมครับ ก็กิจกรรมสนุกๆในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมไก่ Original Tender นะครับไก่สูตรต้นตำรับเนื้อล้วนแสนอร่อยนะครับที่มาพร้อมคู่กับซอส smoke chili นะครับผมสุดเข้มมื้ออร่อยใหม่ไม่สะดุดเลยครับผมจริงไหมครับคุณ NTC ครับ ไม่มีสะดุดจริงๆครับผม
ตัวนี้กินมูมามเลยเนี่ยอร่อยมาก
แล้วก็ก่อนที่จะจากลากันไปนะครับก็สำหรับเสื้อที่พวกเราใส่กันอยู่นะครับนี่ครับที่ทุกคนใส่กันอยู่นะครับหลายแบบเลยนะครับผมไปหาซื้อกันได้แล้วนะครับใน Shopee talon esport.th นะครับ รีบไปซื้อกันนะครับเพราะว่าผลิตมาจำนวนจำกัดด้วยนะครับสำหรับลาย limited แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับว่าผู้แพ้จะโดนลงโทษอะไรนะครับ ดีใจ
ไม่มีในสคริปต์ด้วย อยากรู้จริงๆว่ามันคืออะไร
เอาละครับทุกคนก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับสำหรับทีมที่แพ้ในกิจกรรมในวันนี้นะครับก็จะต้องโดนบทลงโทษนั่นก็คือลิปสติกทาเลงบนใบหน้าครับเราจะมีเวลาให้กับทีมที่ชนะนะครับ30 วินาทีครับและเราจะละเลงเป็นรายบุคคลนะครับผม ซึ่งเป็นทีม blue team นะครับที่แพ้นะก็จะเป็นน้องเต้ Erez น้องหมูพีแล้วก็ Ntnz นะครับที่โดนลงโทษในตอนนี้นะครับ ถ้าอยากให้มีกิจกรรมสนุกๆแบบนี้นะครับก็คอยติดตามพวกเรานะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็กดติดตามทุกช่องทางนะครับของ Talon Esports นะครับทั้งช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับแล้วก็ Instagram นะครับตามที่ ลงไว้ตามนี้นะครับเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวรอติดตามนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ